ครับ จากที่เรารอกาวแห้งประมาณห้านาทีแล้วนะครับ เราก็จะมา นำผ้าลงโดยวิธีการ กดด้านหลังนะครับ แล้วค่อยๆดันนะครับ ดันรีดลงไปด้วยนะครับ จากด้านหลังก่อนครับ ค่อยหงายขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็ลูบมันลงนะครับดันมันลง ดันผ้ายางไปด้วยนะครับให้มันติด ไล่ให้มันลงไปด้วยนะครับ กดลง ขอบนะครับ ใช้เท้าหรือใช้มือก็ได้นะครับ ดันผ้ายางให้มันลง ตรงไหนมันไม่ลงเราก็ ลูบมันลงด้วยครับใช้มือใช้เท้าก็ได้ครับ ก็จะเสร็จฝั่งนี้นะครับ จากนั้น เราก็พลิก อีกฝั่งหนึ่งนะครับ พลิกผ้ายางอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมครับ ให้มันหงายขึ้นมานะครับ ดึงให้มันตึงๆนะครับ ให้มันถึงอีกฝั่งหนึ่ง เราจะหุ้มนะครับ ครับ เราก็ใช้ไม้กวาดนะครับไม้กวาดปั๊มลมเหมือนเดิมนะครับ เป่าเศษฝุ่น ก้อนหิน ลงจากผ้ายางและก็พื้นนะครับ ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง เป่าลงให้ทั่วๆ เป่าลงทั่วๆแล้วครับ เราก็นำ กาวของเรานะครับจะทาหรือจะพ่นก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะพ่นนะครับ พ่นอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมครับ มันฝั่งแรกนะครับ ก็จะพ่นบริเวณ ผ้ายางเดิมนะครับ ที่เราจะปูทับลงไปนะครับ ถ้าพ่นก็ระวังอย่าให้มันโดนพื้นฝั่ง ที่เรา ปูเพิ่งปูทับลงไปตอนแรกนะครับเมื่อกี้ จะพ่นให้มันหนาสักหน่อยนะครับเพื่อว่ามันจะได้ติดดียิ่งขึ้น พ่นทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมครับ ที่จริงมันก็ใช้เวลาไม่นานนะครับถ้าเรา ทำนะครับ แต่นี่ผมสอนไปด้วยนะครับหาอุปกรณ์มันก็เลยนานสักหน่อย ทำจริงๆมันก็ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงก็เสร็จครับชั่วโมงสองชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆ ก็จะพ่นให้มันทั่วนะครับเหมือนฝั่งแรกที่เราทำนะครับ ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับก็ แปะลงได้แล้วนะครับ แปะผ้ายางลงได้ บริเวณขอบนี่ก็ ทาให้มันหนาๆหน่อยครับเพื่อที่ว่ามันจะไม่ได้เด้งนะครับ มันจะไม่เด้งนะครับ จะทาจะพ่นให้มันหนาๆหน่อยนะครับ ตรงบริเวณขอบนะครับ ส่วนตรงด้านกลางก็ไม่ต้องหนาก็ได้ครับ